โลกของเรานั้นมีสถานที่สวยงามและแปลกตามากมายเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งที่ที่เป็นที่เกิดขึ้นเองจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และสถานที่ที่รังสรรค์ขึ้นมาโดยน้ำมือของมนุษย์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกแห่งล้วนแต่สวยงามและแปลกตาและตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ที่ได้เดินทางไป หรือได้พบเห็นมากเลยทีเดียว วันนี้ทางแอดได้รวบรวม 10 อันดับสถานที่สวยงามแปลกตาจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากทุกท่านนะครับ เรามาชมพร้อมกันเลยนะครับว่าจะมีที่ใดบ้าง ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เอาละเรามาเริ่มรับชมกันเลยนะครับว่า สถานที่สวยงามแปลกตา 10 อันดับนั้น มีที่ใดบ้าง ตามไปรับชมเลยครับ อันดับ 10 หน้าผาโมเฮอร์ชายฝั่งตะวันตกไอร์แลนด์ บนชายฝั่งตะวันตกของไอร์แลนด์มีทัศนียภาพที่สวยงามตระการตาที่สุดแห่งหนึ่ง ในมหาสมุทรแอตแลนติก นั่นก็คือหน้าผาโมเฮอร์ หน้าผาหินสีดำอันตระการตานี้ มีความสูงถึง 214 เมตร และทอดยาวกว่า 8 กิโลเมตร ทอดตัวลงสู่ทะเลอย่างสูงลิ่ว ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ผสมผสานระหว่างความทรงพลัง ความสวยงาม และความลึกลับในทุกมุมมอง หน้าผาเหล่านี้ก่อตัวขึ้นเมื่อกว่า 300 ล้านปีก่อน เป็นที่อยู่อาศัยของนกทะเลหลากหลายสายพันธุ์ และเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกของยูเนสโก จากเส้นทางเดินของหน้าผา นักท่องเที่ยวสามารถชื่นชมทัศนียภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด สูดอากาศทะเลอันเข้มจัด และสัมผัสพลังของธรรมชาติในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว อันดับ 9 เซียวใจเทียนขัง ประเทศจีน เซียวใจเทียนขังเป็นหลุมยุบธรรมชาติที่ใหญ่และลึกที่สุดในโลกที่เรียกว่าเซียวใจเทียนเขิง ตั้งอยู่ที่เมืองเผิงจีใจกลางประเทศจีน หลุมยุบอันน่าทึ่งนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีความลึกถึง 662 เมตร ยาว 626 เมตร และกว้าง 537 เมตร แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่อย่างล้นหลาม เซียวใจเทียนเขิงเป็นสิ่งที่นักธรณีวิทยาต้องตะลึง เนื่องจากอิทธิพลของน้ำ หลุมยุบนี้เกิดขึ้นด้านบนสุดของถ้ำที่มีแม่น้ำใต้ดิน ยาวกว่า 8.5 กิโลเมตร ไหลลงสู่น้ำตกอันงดงามขนาดมหึมาของหลุมยุบนี้ทำให้หลุมยุบที่ลึกที่สุดในโลก เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ป่าเกือบ 1,300 สายพันธุ์ นับว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่าสนใจที่สุด ที่อาศัยอยู่ในป่าใต้ดินแห่งนี้คือเสือลายเมฆ ชาวบ้านรู้จักหลุมยุบนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณเลยทีเดียวนะครับสำหรับเสี่ยวใจเทียนเขิง อันดับ 8 อลาสก้า ประเทศสหรัฐอเมริกา อลาสก้าเป็นสถานที่เดียวในสหรัฐอเมริกา ที่คุณสามารถสัมผัสกับแสงแดดได้ตลอด 24 ชั่วโมงในช่วงฤดูร้อน และความมืดมิดสนิทเป็นเวลาหลายสัปดาห์ในช่วงฤดูหนาว สร้างบรรยากาศเหนือจริงที่เหมาะสำหรับการชมแสงเหนือมากทีเดียว เดนาลี ยอดเขาที่สูงที่สุดในอเมริกาเหนือ สูงตระหง่านถึง 20,310 ฟุต และล้อมรอบด้วยอุทยานแห่งชาติที่เต็มไปด้วยหมีกริซลี่มูสและธารน้ำแข็ง น่านน้ำของอลาสก้าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่อพยพย้ายถิ่นฐานมากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก โดยวาฬหลังค่อมเดินทางหลายพันไมล์เพื่อมาอาหารที่นี่ทุกฤดูร้อน อุทยานแห่งชาติกาเซียเบย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่มีธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ละลายลงสู่ทะเล ก่อให้เกิดน้ำตกน้ำแข็งที่ดังสนั่น อลาสก้าซึ่งเป็นที่รู้จักในนามเมืองหลวงแห่งปลาแซลมอนของโลก เป็นความฝันของนักตกปลา เนื่องจากมีแม่น้ำและมหาสมุทรมากมายที่เต็มไปด้วยปลาแซลมอน ปลาฮาลิบัต และปลาเซาอลาสก้า มีแสงแดดตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้มีโอกาสมากมายในการเดินป่า ตกปลา และสำรวจธรรมชาติในฤดูหนาว แฟร์แบงก์จะกลายเป็นจุดหมายปลายทางชั้นนำสำหรับการชมแสงเหนือ โดยท้องฟ้าจะสว่างไสวด้วยสีสันอันน่าทึ่ง อันดับ 7 เมาท์ทารานากิ ประเทศนิวซีแลนด์ มุมมองที่น่าทึ่งของเมาท์ทารานากิ ที่สามารถเป็นพิเศษในนิวซีแลนด์ โดยมีขอบเขตเป็นวงกลมเกือบสมบูรณ์แบบ เมาท์ทารานากิ หรือทารานากิหม่องกา หรือที่รู้จักในชื่อเมาท์เอ็กซ์มอน เป็นภูเขาไฟ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภูเขาไฟรูปกรวย คอมโพสิต ประกอบด้วยชั้นของเถ้าภูเขาไฟและลาวาไหลผสมกัน การปะทุของภูเขาไฟรูปกรวยมักเกิดขึ้นจากปล่องตรงกลาง โดยจะสร้างเป็นโดมลาวาที่มีตะกอนและลาวาอยู่บนชายฝั่งตะวันตกของเกาะเหนือของนิวซีแลนด์ กล่าวกันว่าเป็นกรวยภูเขาไฟที่สมมาตรมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก มีความสูง 2,518 เมตร และเป็นยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ2ในเกาะเหนือ รองจากกรัวเปฮู แต่โดยปริมาตรแล้ว ถือเป็นภูเขาไฟรูปกรวยบนแผ่นดินใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์ ตั้งอยู่ภายใน อุทยานแห่งชาติเอ็กมอน เมาท์ทารานากิ ที่ผ่านมาเคยเกิดการถล่มครั้งใหญ่ ซึ่งอยู่ห่างจากกรวย 40 กิโลเมตร โดยมีลาวา 7 กิโลเมตร และมีไพโรพลาสติก หินเถ้าแก๊สร้อนที่ไหลหลากลงมาจากภูเขาไฟ ไหลไกลถึง 15 กิโลเมตร จากปล่อง ต่อมาเถ้าภูเขาไฟเกิดการเสื่อมสภาพผสมเข้ากับดิน และก่อให้เกิดพื้นที่เพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์โดยรอบในปัจจุบัน อันดับ 6 ภูเขาคิลิมันจาโร คิลิมันจาโร เป็นทั้งภูเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกา เป็นภูเขาเชิงเดี่ยวที่สูงที่สุดในโลก ความสูง 5,895 เมตร และเป็นภูเขาแบบกรวยภูเขาไฟสลับชั้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภูเขาคิลิมันจาโร เป็นภูเขาไฟแบบสลับชั้นที่ประกอบด้วยชั้นของลาวา ชิ้นส่วนภูเขาไฟ และเถ้าภูเขาไฟ ซึ่งขณะนี้ยังสงบอยู่ และไม่พบประวัติการปะทุในอดีต ภูเขาแห่งนี้มียอดเขาอยู่มากถึง 7 ยอด โดยที่ยอดเขาอูฮูรู เป็นยอดเขาที่สูงที่สุด และเป็นยอดเขาแท้จริงบนภูเขาคิลิมันจาโร คิลิมันจาโรมีหิมะปกคลุมบริเวณยอดเขาตลอดทั้งปี และปรากฏระบบนิเวศที่แตกต่างกันอย่างน้อย 6 โซนได้แก่ ป่าดิบเขา ทุ่งไม้พุ่ม ป่าฝน ทุ่งไม้พุ่มเตี้ย ที่ลุ่ม เขตที่สูงบาเรน และดินแดนที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง ซึ่งพื้นที่เหล่านี้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของอุทยานแห่งชาติภูเขาคิลิมันจาโร โดยที่นักเดินป่าหรือนักไต่เขาจะมี 7 เส้นทางที่แตกต่างกันสำหรับขึ้นสู่ยอดเขา แม้ว่าภูเขาคิลิมันจาโรจะสามารถมองเห็นได้จากบนผืนแผ่นดินทั้งในประเทศเคนยาและประเทศแทนซาเนีย แต่ประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดยังคงเป็นการไต่ขึ้นสู่ยอดเขา ซึ่งต้องใช้เวลาหลายวัน เพราะจำเป็นต้องให้ร่างกายได้ปรับตัวคุ้นชินกับความสูงนั่นเอง อันดับ 5 ครีตลังกาวิติ ประภาคารที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกประเทศไอซ์แลนด์ นี่คือประภาคารครีตลังกาวิติ โดยตั้งอยู่บนยอดเขาหินสูงชันกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ใกล้ชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของไอซ์แลนด์ ประภาคารแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดของโขดหินสูงชันประมาณ 34 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล และโอบล้อมด้วยมหาสมุทรที่ปั่นป่วนตลอดเวลา ทางขึ้น ยังประภาคารนี้มีเพียงทางเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น เพราะไม่สามารถปีนขึ้นไปได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากหน้าผาสูงชันและมีคลื่นลมแรง ประภาคารพรีตลังกาวิติ สร้างขึ้นในปี 1939 โดยแรงงานที่มีทักษะสูงในการปีนเขา และใช้เวลาหลายเดือนในการก่อสร้าง เนื่องจากสภาพอากาศที่โหดร้าย และความยากลำบากในการขนส่งวัสดุ อันดับ 4 โอเอซิสในลิเบีย ถ้าพูดถึงโอเอซิสแล้วก็ หลายๆคนอาจนึกถึงเจ้าก้อนฟองน้ำสีเขียว ที่ใช้ในการปักเสียบดอกไม้ และนำไปจัดประดับตกแต่งสถานที่ต่างๆ แต่ในที่นี้โอเอซิสคือบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์กลางทะเลทราย เคยสงสัยกันไหมครับว่าโอเอซิสนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง และมีความสำคัญอย่างไร แล้วพบเจอได้ที่ไหนบ้างไปหาคำตอบกันนะครับ โอเอซิสคือพื้นที่สีเขียวขจีอันอุดมสมบูรณ์ หรือแหล่งน้ำชุ่มชื้น ในเขตพื้นที่ทะเลทรายหรือพื้นที่แห้งแล้งต่างๆบนโลก ซึ่งจะมีพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ที่ไม่ใช่สังคมพืชพันธุ์ทะเลทรายขึ้นอยู่โดยรอบ โอเอซิสแต่ละแห่งนั้นมีความแตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และก็มีบางส่วนที่มนุษย์เรานั้นสร้างขึ้นมา ซึ่งในธรรมชาตินั้นโอเอซิสเกิดจากแหล่งน้ำที่อยู่ใต้พื้นดินหรือน้ำบาดาล แม้ว่าทะเลทรายนั้นจะแห้งแล้งสักเพียงใด แต่หากเมื่อฝนตกลงมาแล้วล่ะก็ น้ำฝนนั้นจะไหลซึมผ่านพื้นทรายลงไปกักเก็บไว้ในชั้นหินใต้ดิน ก่อให้เกิดแหล่งน้ำบาดาลใต้ทะเลทรายขึ้น โดยปกติแล้วแหล่งน้ำบาดาลในทะเลทรายจะอยู่ลึกลงไปหลายสิบเมตร ดังนั้นพื้นที่ที่จะเป็นโอเอซิสได้ จะต้องมีภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม นั่นคือพื้นผิวต้องอยู่ในระดับต่ำใกล้ระดับน้ำบาดาล เพื่อที่น้ำบาดาลมีแรงดันมากพอที่จะแทรกซึมและดันขึ้นมาบนพื้นผิวได้ และท่วมเอ่อจนเกิดเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติในทะเลทราย ตำแหน่งที่ตั้งของโอเอซิสนั้นมีความสำคัญอย่างมากในทางการค้า หรือการขนส่งผ่านทะเลทราย โดยการขนส่งจำเป็นจะต้องแวะพักยังโอเอซิสต่างๆ เพื่อสะสมน้ำและอาหารในการเดินทางต่อๆไปนั่นเอง อันดับ 3 น้ำตกหางม้าสหรัฐอเมริกา น้ำตกหางม้าที่ฮอสเทล ในหุบเขาโยเซมิตี เขตมาริโปซารัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ชื่อฮอสเทลหรือหางม้านั้น มาจากรูปลักษณ์ของน้ำตกที่ไหลลงจากหน้าผาตามฤดูกาล ซึ่งจะไหลแรงในช่วงฤดูหนาว และต้นฤดูใบไม้ผลิ เมื่อหิมะและน้ำแข็งบนภูเขาสูงละลาย และโดยช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี แสงอาทิตย์ยามเย็น สามารถส่องกระทบน้ำตกในมุมที่เหมาะสม ทำให้เกิดเป็นภาพที่ดูเหมือนน้ำตกกำลังลุกเป็นไฟ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปีละครั้งเท่านั้น เมื่อดวงอาทิตย์เรียงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อสะท้อนน้ำตกในลักษณะนี้ ทำให้ดูเหมือนเป็นไฟตก หรือไฟฟอลแทนที่จะเป็นน้ำตก น้ำตกหางม้าเป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยงามที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ และเป็นที่รู้จักจากปรากฏการณ์ไฟฟอลที่เกิดขึ้น โดยน้ำตกมีความสูงประมาณ 1,570 ฟุต หรือ 478 เมตร นั่นเอง อันดับ 2 ไดมอนด์เฮดสหรัฐอเมริกา ไดมอนด์เฮดหรือที่รู้จักกันในชื่อเลอาฮีในภาษาฮาวาย เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญโดดเด่นที่สุดของเกาะโออาฮู กรวยภูเขาไฟที่ดับสนิทนี้ ตั้งอยู่ตามแนวชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะ เลยแนวชายฝั่งที่พลุกพล่านของไวกิกิไปเพียงเล็กน้อย ภาพมุมสูงเผยให้เห็น ปล่องภูเขาไฟทรงกลมอันน่าทึ่ง ล้อมรอบด้วยสันเขาสีเขียวชัน ตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าครามของมหาสมุทรแปซิฟิกได้อย่างเด่นชัด ตัวปล่องภูเขาไฟมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 3,520 ฟุต และก่อตัวขึ้นเมื่อกว่า 300,000 ปีก่อน จากการปะทุเพียงครั้งเดียว เมื่อมองจากด้านบน พืชพันธุ์เขียวชอุ่มที่ปกคลุมเนินเขา สะท้อนภาพความงามตามธรรมชาติของฮาวายอย่างชัดเจน สันเขาทอดเงา เน้นภูมิประเทศที่ขรุขระ ขณะที่พื้นปล่องภูเขาไฟที่เปิดโล่งดูเงียบสงบและร่มรื่น ภูมิประเทศอันเป็นเอกลักษณ์นี้ทำให้ไดมอนด์เฮดเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการเดินป่า ด้วยทัศนียภาพอันงดงามของยอดเขาที่ทอดยาวจากตัวเมืองโฮโนลูลูไปจนถึงขอบฟ้าสีครามสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว นอกจากความสวยงามแล้วไดมอนด์เฮดยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกด้วย ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1900 ไดมอนด์เฮดเคยถูกใช้เป็นหอสังเกตการณ์ทางทหาร และยังมีซากบังเกอร์ และหอสังเกตการณ์หลงเหลืออยู่นั่นเอง อันดับหนึ่ง หินสามวาฬประเทศไทย หินสามวาฬ หินรูปร่างแปลกๆนี้ เป็นหินอายุนับล้านปีที่ยืนตระหง่านอย่างสง่างาม ทางกลางขุนเขาของอุทยานแห่งชาติภูสิงห์ จังหวัดบึงกาฬประเทศไทย ชื่อมันมาจากความจริงที่ว่า เมื่อมองจากมุมที่ถูกต้อง มันจะมีลักษณะคล้ายกับครอบครัวปลาวาฬที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเล แห่งต้นไม้สีเขียวอันกว้างใหญ่ หินสามวาฬมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Three Wall Rock เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงในจังหวัดบึงกาฬประเทศไทย โดยจุดเด่นของสถานที่แห่งนี้คือ กลุ่มหินขนาดใหญ่ 3 ก้อน มีอายุประมาณ 75 ล้านปี และตั้งอยู่บริเวณภูสิงห์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยลักษณะเป็นหินทรายสีแดงขนาดใหญ่ ยื่นออกไปทางหน้าผา ได้เห็นวิวแบบพาโนรามา เมื่อมองจากมุมสูงหรือโดรน จะเห็นได้ว่ารูปร่างของหิน เหมือนปลาวาฬ3ตัวกำลังว่ายน้ำอยู่ด้วยกัน ถือได้ว่าเป็นจุดท่องเที่ยวและจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงาม มองเห็นวิวป่า ภูเขา และแม่น้ำโขงได้ไกลถึงประเทศสปป.ลาวเลยทีเดียว และนี่ก็คือ 10 อันดับสถานที่สวยงามแปลกตาจากทั่วทุกมุมโลก ที่ทางแอดได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ